หายใจไว้
ไม่ว่าเป็นเพราะฉัน ไร
จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในกลายเป็นใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ ฉันก็รู้
โชคดีแค่ไหน
ไปดังเลยค่ะถอนหายใจออกมา
ยังฉันโชคดี
เยี่ยม
ว่า กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เคยยอมรับกัน
เออ ประมาณนี้แหละได้อยู
ได่้
ได้อยู่
เฮ้ยเอาไปถูผนัง
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่แปลว่าได้แล้ว 50% ได้อยู่แปลว่าได้แล้ว50%อีก50%คือความมั่นใจ
แปลว่าได้
ไม่มั่นใจผนัง
มั่นใจได้เลยไม่มั่นใจเพราะนะหนูอ้าปากน้อยด้วยแหละ หนูอ้าปากน้อยแล้วอ้าปากกว้างๆมาก
อืมเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร
แหมกล้าถามคนอื่นเนาะ